คุณผู้ชมทุกคนไปสัมผัสกับยนตรกรรมสุดล้ำจากค่ายหรูสัญชาติเกาหลีใต้ นั่นก็คือ Genesis X Concept สองพันยี่สิบหก รถคอนเซปต์ที่ไม่เพียงแต่สวยงามในด้านการออกแบบ แต่ยังสะท้อนถึงอนาคตของยนตรกรรมไฟฟ้าในแบบที่หรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบฉบับ Genesis อย่างแท้จริง เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ Genesis X Concept ปี สองพันยี่สิบหก นี้ความรู้สึกแรกที่คุณเห็นรถคันนี้คือความโฉบเฉี่ยวหรูหราและล้ำอนาคตตัวถังของรถออกแบบในสไตล์แกรนด์ทัวร์สองประตูด้วยเส้นสายที่เรียบหรูต่อเนื่องจากหน้ารถจรดท้ายรถ ไฟหน้าแบบ quad lamp ที่ออกแบบเป็นเส้นแนวนอนบางเฉียบให้ความรู้สึกเรียบเท่และสอดคล้องกับดีไซน์กระจังหน้า crest grille ที่เชื่อมต่อกันอย่างมีเอกลักษณ์ ด้านข้างของตัวรถมีการเน้นเส้นสายที่โค้งเว้าแต่ชัดเจน ฝากระโปรงยาวตัวถังเตี้ยและระยะฐานล้อที่ยาวส่งผลให้รถดูปราดเปรียวแบบ จี ที หรูในสไตล์ยุโรปล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถได้อย่างสมบูรณ์แบบ บริเวณท้ายรถยังคงเอกลักษณ์ของ Genesis ด้วยไฟท้ายดีไซน์คู่แนวนอนซึ่งสอดคล้องกับไฟหน้าทำให้ดูเป็นรถที่มีความต่อเนื่องในดีไซน์อย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบกับความหรูหราล้ำสมัยที่ถูกออกแบบมาให้เสมือนห้องโดยสารของยานอวกาศ การตกแต่งภายในของ Genesis X Concept ใช้แนวคิดแบบ Beauty of White Space หรือความงามของความเรียบง่ายวัสดุที่ใช้ภายในเป็นวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง เช่นผ้าทอแบบ Eco-Friendly หนังแบบ Sustainable และโลหะน้ำหนักเบา แดชบอร์ดโค้งล้อมรอบตัวผู้ขับรู้สึกเหมือนคุณเป็นศูนย์กลางของยานยนต์แห่งอนาคต จอแสดงผลขนาดใหญ่แบบโค้งพิเศษยืดจากด้านซ้ายถึงขวาเชื่อมต่อทั้งคลัสเตอร์และอินโฟเทนเมนต์ได้อย่างลงตัวควบคุมด้วยระบบสัมผัสและระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบ เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับและปรับแต่งการตั้งค่ารถให้อัตโนมัติ พวงมาลัยแบบสองก้านสไตล์เรโทรผสานความโมเดิร์น มีสวิตช์ควบคุมแบบสัมผัสและมีปุ่มคริสตัลที่ใช้ควบคุมโหมดการขับขี่เบาะนั่งดีไซน์แบบ Zero Gravity รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมพร้อมระบบทำความร้อนและนวดไฟฟ้า เสริมด้วยระบบเสียงคุณภาพระดับ high-end ที่ออกแบบร่วมกับแบรนด์ระดับโลก มอบประสบการณ์ที่เหนือชั้นในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Genesis X Concept สองพันยี่สิบหก เป็นรถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน Dual Motor ให้กำลังขับรวมมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าแรงบิดทะลุ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง สี่ วินาที ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะสามารถปรับแรงบิดแต่ละล้อแยกอิสระเพื่อให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย ระบบช่วงล่าง Adaptive Suspension ที่ปรับระดับความแข็งอัตโนมัติช่วยให้รถมีความนุ่มนวลในเมืองและแม่นยำเมื่อขับบนทางคดเคี้ยว พร้อมระบบเบรกไฟฟ้าและระบบ Regenerative Braking ที่สามารถปรับระดับการชะลอรถได้หลายระดับ ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ Genesis ยังไม่เปิดเผยตัวเลขความจุของแบตเตอรี่อย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ แปดร้อย โวลต์ ทำให้สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น สุดท้ายในเรื่องของราคาแม้ Genesis X Concept จะยังไม่เปิดตัวในสายการผลิตอย่างเป็นทางการ แต่มีแนวโน้มว่าเวอร์ชั่นผลิตจริงอาจมีราคาประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ล้านบาทในตลาดโลกหรืออาจสูงกว่านั้นหากมีรุ่นพิเศษหรือออปชั่นเสริมพรีเมียม ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับรถไฟฟ้าหรูระดับเรือธงที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยขนาดนี้ Genesis X Concept สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถต้นแบบธรรมดาแต่เป็นการแสดงออกถึงวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของแบรนด์ Genesis ที่ต้องการเปลี่ยนแนวคิดของรถหรูไฟฟ้าให้เหนือกว่าคู่แข่ง ทั้งในแง่ดีไซน์เทคโนโลยีและความหรูหราสง่างามที่ไร้ที่ติ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ Genesis X Concept อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามแล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้คอมเมนต์กันด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Sqortcars เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดพิเศษก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า